กับคุณวรุตรุ่งขำนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures อยู่ในสายกับเรา สวัสดีค่ะคุณวรุตคะ
สวัสดีครับคุณอังคณางครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อคืนนี้ก็มีจังหวะหวาดเสียวอยู่เหมือนกัน ก็คือเห็นมีจังหวะตกลงไปนะคะ ทั้งๆที่ถูกมองว่าเอ๊ะทองเนี่ยขาขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าก็ลงไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ rebound กลับขึ้นมา แปลว่าจริงๆก็ยังไม่แข็งแกร่งใช่ไหมคะสำหรับราคาทองคำในรอบนี้เนี่ยค่ะ
ครับใช่ครับเนื่องจากเริ่มมีความวิตกกังวลต่อการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณเริ่มฟื้นตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยพอตัวเลขในส่วนของอัตราการหมุนเวียนของภาคแรงงาน
อือฮึ
ซึ่งเป็นตัวสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการแรงงานที่แท้จริงหรืออุปสงค์ในตลาดแรงงาน
ค่ะ
มีสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นมากๆครับนักลงทุนก็ยังมองครับว่าภาคแรงงานในฝั่งสหรัฐน่าจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็กระเตื้องขึ้น ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไปหนุนให้บอนด์ยิวหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสิบปีซึ่งเป็นตัวแทนของดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุน
ค่ะ
ทะยานขึ้นมาเหนือระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
พอดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนหรือว่าบอนด์ยิวขึ้นทองคำก็เลยปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงครับ
อือฮึ
แต่ทองคำก็ยังได้รับแรงหนุนนะครับจากดอลลาร์สหรัฐที่มีสัญญาณของการอ่อนค่าแล้วก็ปรับฐานลง
ค่ะ
ซึ่งดอลลาร์ก็ยังคงถูกกดดันจากแนวโน้มการเติมเงินหรือการอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจซึ่งการที่มีการออกมาตรการทางการคลังจากคุณโจไบเดน
ค่ะ
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มเงินในระดับที่มหาศาลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจยังเป็นปัจจัยกดดันดอลลาร์นะครับ
อือฮึ
รวมทั้งเศรษฐกิจในประเทศอื่นๆที่มีค่าเงินเวทน้ำหนักกับดอลลาร์อย่างเช่นสกุลเงินปอนด์ของอังกฤษสกุลเงินยูโรของกลุ่มยูโรโซนแล้วก็สกุลเงินหยวนของจีนเศรษฐกิจของประเทศกลุ่มพวกนี้ครับเริ่มมีสัญญาณของการกระเตื้องขึ้นแล้วก็การฟื้นตัวขึ้น
ค่ะ
สกุลเงินปอนด์ยูโรและก็หยวนแข็งค่าหมดเลยครับก็กลับมากดให้ดอลลาร์อ่อนค่าแล้วก็ปรับฐานลง
อือฮึ
โดยปกติแล้วนะครับดอลลาร์กับผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะเคลื่อนไหวเป็นไปในทิศทางเดียวกันแต่
ค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยดันกลับเคลื่อนไหวสวนทางกันนะครับราคาทองคำก็เลยเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง
อืม ค่ะ
ตามปัจจัยที่กลับเข้ามากระทบครับ
ค่ะทีนี้ตอนนี้เราคาดการเงินเฟ้อยังไงบ้างยังไงก็น่าจะออกมาสูงกว่ารอบที่ผ่านมาสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะคุณวรุตแล้วก็มันจะทำให้ราคาทองในคืนนี้ผันผวนมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
ครับเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกว่าทองคำถ้าจะชอบเงินเฟ้อที่ขยับขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นทองคำเนี่ยถือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่สามารถป้องกันเงินเฟ้อได้แต่ว่าเงินเฟ้อต้องขึ้นไม่เยอะแต่ว่าถ้าเงินเฟ้อขึ้นเยอะๆนะครับต้องบอกเลยว่าจะทำให้เฟดกลับไปขึ้นดอกเบี้ยทองคำก็จะร่วงหรือปรับฐานลงได้เหมือนกัน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ดังนั้นมีการคาดการณ์นะครับว่าอัตราเงินเฟ้อประจำเดือน เมษายนที่จะประกาศในคืนนี้เวลาทุ่มครึ่งนะครับจะ
ค่ะ
บวกขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
หลังจากเดือนที่ผ่านมาเนี่ยบวกค่อนข้างมากประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ถ้าตัวเลข บวกมากกว่าคาดการณ์เล็กน้อยก็คือ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม เรามองว่าน่าจะเป็นบวกกับทองคำครับ แล้วก็เฟดไม่น่าขึ้นดอกเบี้ย
อือฮึ
หรือไม่น่าถอน
ค่ะ
คิว อี แต่ว่าถ้าเงินเฟ้อเดือนเมษายนเนี่ยดันกลับขึ้นไปมากกว่าระดับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
เอ่อ เรามองว่าประเด็นดังกล่าวจะไปกระตุ้นให้นักลงทุนคาดการณ์ครับว่าเฟดอาจจะกลับมาขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
เอ่อ เร็วกว่าที่มีการส่งสัญญาณไว้
ค่ะ
มาตรการ คิว อี เนี่ยอาจจะถอนออกจากระบบเศรษฐกิจ
ค่ะ
ใน เอ่อ ค่อนข้างเร็วนะครับ
อือฮึ
ประเด็นดังกล่าวก็จะกลับมาสร้างแรงกดดันต่อราคาทองคำได้เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะคือเรียกว่าเงินเฟ้อต้องสูงประมาณนึงถึงจะเป็นผลบวกกับทองคำสูงเกินไปก็เป็นผลลบกับราคาทองคำด้วยเหมือนกันนะคะ
อ่า ใช่เลยครับ
อ่าทีนี้กลยุทธ์เราควรวางยังไงเพราะเรายังไม่รู้ว่าตกลงตัวเลขมันจะออกมายังไงดีนะคะสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในสหรัฐดังนั้นกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำในจังหวะนี้ค่ะ
ครับ เรา เรามองว่าทองคำระยะสั้นยังเป็นขาขึ้นครับแต่ว่าการเข้าซื้ออาจจะรอจังหวะราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยติดกรอบที่เป็น channel ที่ทางขาขึ้นในระยะสั้น
ค่ะ
ขึ้นไปชน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ กว่าๆก็ย่อตลอดเลยครับ
อือฮึ
ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาแล้วกดให้ทองย่อก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าซื้อนะครับ จะได้ซื้อทองคำถูกหน่อยทางนี้ก็ให้แนวรับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด เป็นระดับต่ำสุดของเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นจุดเสี่ยงจุดแรกในการเข้าซื้อจุดปลอดภัย
<laughs> ค่ะ
แล้วก็จุด stop loss ที่ไม่ควรหลุด จะอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืมค่ะ
ก็คิดเป็นเงินบาทไทยประมาณ สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ถึง สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ
ค่ะ
ในรูปแบบทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ครับ
ค่ะ
สำหรับนักลงทุนที่ต้องการขายก็ให้ใช้โซน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็เป้าหมายรอบนี้
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ คิดเป็นเงินบาทไทยก็
ค่ะ
สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยถึง
อือฮึ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณวรุตค่ะ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะให้กรอบที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะทั้งกรอบแนวรับแนวต้านจังหวะในการลงทุนจังหวะไหนควรเข้าจังหวะไหนควรขายแล้วก็ปัจจัยสำคัญที่จะมีผลกับราคาทองคำนั่นก็คือตัวเลขเงินเฟ้อที่จะออกมาในค่ำคืนวันนี้นะคะเดี๋ยวพัก